Seed Insomnia.
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง
สวัสดีนะฮะ คุณผู้ฟังชาว Seed ทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Seed Insomnia นะฮะ กับผมดีเจอ้น อัตพงษ์ อัตกิจกุลนะครับ เจอกันอีกแล้ว หลังจากที่เจอกันตอนช่วงเย็นนะฮะ เมื่อประมาณ5โมงเย็นถึง2ทุ่มนะฮะ อยู่กัน3ชั่วโมงเต็มเลยนะครับเมื่อวานผมมาแทน DJ คิวนะฮะ เนื่องจากว่า DJ คิวติดภารกิจนิดนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนะฮะเราเพิ่งผ่านพ้นไป และมันกันอย่างสุดยอดเลยนะฮะ กับ Seed Campus Freshie มันจริงๆนะฮะ เราจะบุกไปเลยนะฮะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนั่นเองนะครับโอ้โหขนทัพศิลปินไปอย่างมากมายเลย รุ่นพี่ไป take care อย่างเต็มที่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นก้านคอคลับนะฮะ Slot Machine 25 Hours Clear นะฮะ หรือจะเป็น Polycat นะครับ โอ้มีจะบอกไงเยอะมากเลยนะครับ โอ้โห ขอตบมืออีกครั้งหนึ่ง มันกันเหลือเกิน เดี๋ยวค่อยลุ้นแล้วกันนะครับว่าครั้งต่อไปจะเป็นใครนะฮะ ซึ่งตอนเย็นรู้สึกจะมี phone in ด้วย ตอนนั้นจะเป็นพี่แหลมนะฮะ 25 hours ด้วยนะครับ phone in เข้ามานะครับ มันจริงๆนะครับ ติดตามมาได้เลยนะฮะที่ Seed 97.5 FM เมล็ดพันธุ์ใหม่คนวัยมันนั่นเองครับสำหรับใครนะที่อยากจะมาติดตามหรือว่าอยากจะมาทราบนะฮะเกี่ยวกับข่าวคราวเคลื่อนไหวเพิ่มเติมนะฮะของคลื่นของเรานะครับ ก็คลิกมาเลยนะครับที่ www.seedmcot.com นะครับซึ่งเราจะสามารถทำให้คุณผู้ฟังเนี่ยสามารถคลิกเข้ามาแล้วก็ฟังเราตลอด 24 ชั่วโมงได้ด้วย ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะฮะของประเทศไทยนะครับอยู่ที่ไหนของโลกนี้นะฮะแค่คุณมีอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะฟังได้เลยนะฮะคลื่น Seed ของเรานั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นทาง Facebook ก็มีนะฮะ www.facebook.com นะครับ /iamseed นะครับหรือว่าจะเป็นทางInstagram ด้วยนะครับกับ seedmcot นั่นเองนะฮะ follow กันมานะจ๊ะเยอะๆเลยต้นชั่วโมงนะครับผมมีหนึ่งเพลงนะครับจาก Request ของเราล่าสุดเลยที่เพิ่งเปิดมาเห็นมันเมื่อกี้เลยนะครับมีผลงานจากลองฟองด้วยรอคุณอยู่นะฮะกับ Soy Love นะครับแล้วมี RM ด้วยเส้นขอบฟ้านะครับแต่ว่าตอนนี้หนึ่งเพลงรอคุณอยู่แล้วนะครับเจ็บไปรักไปจาก Yesterdays นะครับอยากฟังเพลงอะไรเพิ่มเติมอยากแนะนำเพลงอะไร 4111975 นะครับส่งเข้ามาได้เลยครับกลับมาซีซ่ากันต่อนะฮะกับช่วง Seed Insomnia นะครับเวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินหลังจากที่คุณผู้ฟังนะครับได้ฟังเพลงกันยาวๆเป็นแพ็คยาวเลยนะฮะตอนนี้ท้ายชั่วโมงนะครับผมขอทิ้งท้ายอีก2เพลงด้วยนะฮะกับรักมากเท่าไหร่ใจเจ็บเท่านั้นฮะจากนัตตี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเพลงนะฮะผ่านเลยไป featuring กับแป้งโกะด้วยเป็นหนึ่งผลงานจากเสือโคร่งนะครับชั่วโมงหน้านะฮะเดี๋ยวผมจะมากลับมาเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าตอนค่ำคืนตอนของเย็นวันนี้นะฮะจะเป็นหนึ่งวันที่สำคัญของชาว Seed ด้วยนะฮะ DJ หลายคนลุ้นตัวโก่งเลยทีเดียว ไม่พอนะฮะทีมงานหลายคนด้วยนะฮะเป็นหนึ่งวันสำคัญนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันละกันว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะฮะตอนนี้ฟังเพลงที่ว่ากันก่อนนะครับอยากฟังเพลงอะไรเพิ่มเติม 4111975 นะครับส่งเข้ามาได้เลยครับ
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง
กลับมาแล้วนะฮะกับต้นชั่วโมงที่2นะฮะกับผมดีเจอ้นอัตพงศ์อัตกิจกุลนะครับอย่างที่ได้เกริ่นไว้ตั้งแต่เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะฮะต้นตอนท้ายสิท้ายชั่วโมงที่แล้วนะฮะว่าวันนี้เป็นหนึ่งวันสำคัญนะครับของพวกเราดีเจซี้ดนะฮะแล้วก็ทีมงานหลายๆคนนะฮะวันนี้จะมีการแข่งขันฟุตซอลด้วย นะฮะปกติจะมีการแข่งขันเป็นประจำปีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์สำคัญเลยเพราะว่าจะเป็นแมตช์สุดท้ายนะฮะของรอบแบ่งกลุ่มนะครับซึ่งทีม Seed ของเรา แพ้ไม่ได้ เสมอไม่ได้ต้องชนะอย่างเดียวครับ ยากอยู่นะฮะแต่ก็ด้วยใจนะครับผมว่าทุกอย่างเนี่ยทำได้นะครับตบมืออีกครั้งหนึ่งเป็นกำลังใจให้กับพวกเราหน่อยนะฮะ ตอนประมาณสัก 6 โมงเย็นนะฮะ 18 นาฬิกาใครว่างนะฮะก็เข้ามาเลยที่อสมทนะครับจะมีการแข่งขันเหมือนเป็นฟุตบอลกระชับมิตรนิดหนึ่งนะฮะก็หลายๆทีมไม่ธรรมดาครับเก่งรับรองเลยแล้วแมตช์สุดท้ายนี่คนที่เราจะทีมที่เราจะแข่งด้วยนะฮะเขาก็ต้องการชัยชนะเหมือนกันหนักเข้าไปอีกนะครับใครชนะก็เข้ารอบเลยแต่เขาจะได้เปรียบกว่าตรงที่ว่าเขาสามารถยันเสมอเราได้นะฮะและเขาก็จะเข้ารอบไปเพราะฉะนั้นหนทางเดียวที่เราจะเข้ารอบคือชนะครับ โอ้โหดูแล้วกันนะฮะแต่ผมว่าบอสใหญ่ของเราอย่างพี่ตุ้ยธีรพัฒน์สัจกุลไม่ยอมอย่างแน่นอนนะฮะมีพี่เดย์ดาวิเดย์ของเราด้วยนี่ กองหน้า ลังโยง เท้ายังกับช้าง ยิงทีตะข่ายแทบพังเลยนะครับอ่ะมาถึงพูดถึงชั่วโมงนี้ดีกว่านะฮะต้นชั่วโมงนะครับผมมีหนึ่งเพลงด้วยนะฮะจากศิลปินนะครับที่จะมาทัวร์คอนเสิร์ตนะครับที่กรุงเทพที่ประเทศไทยของเรานั่นเอง กับ Maroon 5 นะฮะ Payphone featuring กับ Wiz Khalifa นะครับเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยนะฮะซึ่งผมได้ดูโปสเตอร์แล้วแหละฮะเขาจะ มาที่ประเทศไทยนะครับใน วันที่ 8 ตุลาคมนะครับถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะ Maroon 5 Live in Bangkok 2012 นะครับก็เห็นเขาบอกว่าตั๋วนะฮะก็จะเริ่มจำหน่ายแล้วนะครับที่ วันที่ 10 นะครับเดือนสิงหานะฮะก็เดือนหน้าที่ถึงนี้เองอีกไม่กี่วันนะครับจัดที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับบัตรมีราคา 4,500 บาท 3,500 บาท 3,000 บาท 2,000 บาท 1,000 บาทนะครับและมี Special Guest ด้วยกับ The Cap นั่นเองโอ้โหวงนี้ไม่ธรรมดานะฮะอยู่มานานมากเป็น American Alternative Rock Band นะครับจาก Las Vegas ด้วยนะครับซึ่งเคยฝากผลงานซิงเกิลฮิตอย่างมากมายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น One of Those Nights นะฮะแล้วก็ยังมี I'll Run Bounce Take My Hand นะฮะมี Bad ด้วยแล้วก็ ล่าสุดเลยซิงเกิลที่เพิ่งออกมาคือลาลานะครับยังไงถ้าเกิดว่าใครชอบหรือเป็นแฟนคลับนะฮะสามารถไปติดตามมันได้เลยก็ใกล้แล้วนะฮะผมเองก็เป็นหนึ่งคนนะฮะที่ชอบวงนี้มากขอตบมือครั้งหนึ่งกับ Maroon 5นั่นเองนะครับไม่น่าจะพลาดถ้าเจอผมอย่าลืมทักละกันนะฮะแต่ว่ามีหนึ่งผลงานเพลงนะฮะจากพระเอกสุดฮอตเลยในเวลานี้ด้วยนะครับแล้วก็เป็น highest เป็นอันดับที่สูงสุดนะฮะที่เข้ามาใหม่ใน Seed Chart Top 20 ของเราในสัปดาห์นี้ด้วยนะฮะ กับหนุ่ม ที่หน้าตาละไม้คล้ายผมนิดหน่อยณเดชน์คุกิมิยะ <laughs> ถึงขั้นฆ่าตัวตายเลยนะฮะหลายคนคงถ้าเกิดว่าเห็นผมอยู่แถวนี้คงวิ่งมาพร้อมรองเท้านับร้อยนับพันนะฮะเขวี้ยงกันมาเต็มเลยนะครับอ่ะมีหนึ่งเพลงนะจากหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะด้วยนะครับให้รักมันโตในใจนะฮะเป็นเพลงประกอบ ละครนะครับธรณีนี่นี้ใครครองนะครับเป็น Seed New Entry ที่เข้ามาสูงสุดเลยนะฮะในสัปดาห์นี้นะครับอันดับที่ 13 บน Seed Chart Top 20 ของเราอยากฟังเพลงอะไรเพิ่มเติมนะฮะ 4111975 นะครับส่งเข้ามาได้เลยครับ อีก 10 นาทีนะฮะก็จะหมดเวลาของชั่วโมงที่ 2 แล้วนะครับผ่านไปเร็วเหลือเกินนะครับหลังจากที่คุณผู้ฟังนะฮะได้ฟังเพลงกันยาวๆเลยตาม request นั่นเองนะฮะ ตอนนี้ครับท้ายชั่วโมงมีอีก 2 เพลงรอคุณอยู่นะฮะอีกตาม request เหมือนเช่นเคยนะฮะจาก 4111975 นะฮะมีผลงานจากแพรว AF8 ด้วยนะครับได้รักเธอก็พอแล้วเป็นซิงเกิลแรกของชีวิตของเธอเลย เป็นอีกซิงเกิลหนึ่งเลยนะฮะก็ลองฟังดูแล้วกันนะครับแล้วก็มีหนึ่งเพลงนะฮะจากหนุ่มก้าวจิรายุลองมณีนะฮะวินาทีเดียวเท่านั้นนะครับหนึ่งเพลงที่ เป็นซิงเกิลที่เจ้าตัวบอกว่าดีใจมากที่ได้มีโอกาสปล่อยออกมานะฮะตบมือให้อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเจ้าตัวเองก็วันนี้วันพฤหัสนะฮะจะมีหนังของเขาเข้ามาด้วยนะครับซึ่งตอนช่วง Seed Box of Film นะครับวันอังคารนะฮะตอนช่วงประมาณบ่าย 3 บ่าย 4 โมงหรือเปล่าประมาณบ่าย 3 โมงกว่าๆนะฮะก็ได้มีโอกาสนะฮะภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้ นำทีมนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับทั้ง 3 ท่านนะฮะใน 3 ตอนมาด้วยนะครับกับเรื่องรัก 7 ปีดี 7 หนนะฮะเป็นการครบรอบ 7 ปีของ GTH ด้วยนะฮะขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งครับ โดยครั้งนี้นะน้องก้าวก็จะนำแสดงด้วยนะฮะใน 1 ตอนนะครับที่มีชื่อว่า 14 นะครับเพราะว่าเขาจะมีความเชื่อในเรื่องของเลข 7 นะฮะการเปลี่ยนแปลงของ ปีที่ผ่านไปทีละ 7 ก็คือ 7 ปี 14 7 2 3 7 3 21มีการนับคูณเลขแล้วดึกแล้วไปละนะฮะ21ก็มีการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างนะฮะซึ่งตอนนี้ตอนที่ 14 นะฮะน้องก้าวจิรายุนะครับจะแสดงกับ โอ้โหสาวสวยนะฮะ <laughs> เอาพูดถึงชื่อสาวแล้วไปไม่ถูกเลยคือน้องปันปันนั่นเองซึ่งวันนั้นนะฮะก็มา interview กับเราด้วยนะครับน่ารักทีเดียวนะครับยังไงก็สามารถไปติดตามได้นะฮะทุกโรงภาพยนตร์เลยนะครับวันนี้ก็จะเข้าแล้วนะฮะเป็นกำลังใจให้น้องเขาหน่อยละกันนะครับชั่วโมงหน้านะครับยังคงอยู่ผมแน่นอนนะครับดีเจอ้น อัตพงษ์อัตกิจกุลนะครับอยากฟังเพลงอะไรเพิ่มเติมแนะนำกันมาได้เลย 4111975 ครับ
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง
กลับมาแล้วนะฮะกับชั่วโมงสุดท้ายนะฮะกับผมดีเจอ้นอัตพงษ์อัตกิจกุลนะครับเนี่ยเร็วเหลือเกินนะครับเหลือชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะฮะหลายคนช่วงนี้ก็ เริ่มตื่น นะฮะหรือใครที่ยังเป็นค้างคาวอยู่นะครับโอ้ ยาวนานมากเลยนี่ตี 5ของอีกหนึ่งวันแล้วนะฮะหลายคนที่เพิ่งตื่นก็อาจจะงงเงียอยู่นะครับยังไงก็ผมจะอยู่เป็นเพื่อนผู้ฟังนะฮะอีกหนึ่งชั่วโมงเต็มเลยนะครับไม่ว่าใครก็ตามนะอยากฟังเพลงอะไรนะฮะ4111975นะครับส่งเข้ามาได้เลยนะฮะมีคนส่งข้อความมาเป็นกำลังใจด้วยนะฮะทักทายดีเจอ้นนะครับวันนี้รอบตัดเชือกนะฮะขอให้ชนะนะคะนี่สู้ๆด้วย นะครับ หลายคนอาจจะเพิ่งเปิดมาฟังนะฮะจะไม่ทราบนะฮะว่าตอนเย็นนะฮะคลื่น Seed ของเรานะฮะจะมีการแข่งขันฟุตซอลด้วยนะครับเป็นการแข่งขันภายในของอสมทนะฮะซึ่งจะจัดขึ้นทุกปีปีละ1ครั้งนะครับก็มันเป็นถ้วยแห่งศักดิ์ศรีแหละ ตังไม่ได้สนใจเท่าไหร่หรอกเพราะมันไม่ค่อยเยอะ <laughs> สนใจแต่เรื่องศักดิ์ศรีเลยนะฮะเพราะว่าครั้งนี้ก็เพิ่งผ่านวันเกิดพี่ตุ้ยมานะครับ ไม่นานนะฮะพี่ตุ้ยเองก็ได้บอกกับพวกเราไว้ด้วยว่าอยากจะทวงแชมป์นะฮะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งทาง Seed ของเรานะฮะเคยได้แชมป์มาด้วยเมื่อ2ปีก่อนนะฮะครั้งนี้จะทำได้สำเร็จหรือเปล่าขึ้นอยู่กับวันนี้ด้วยนะฮะยังไงเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับใครอยู่แถวนี้อยากมาดูฟุตซอลฟุตบอลอะไรอย่างงี้ก็มาติดตามได้นะฮะที่อสมทเราจะแข่งกันประมาณ 6 โมงเย็นนะฮะ 18 นาฬิกานั่นเองนะครับอ่ะต้นชั่วโมงนะผมได้ list เพลงไว้แล้วนะฮะจาก 4111975 ของเรานั่นเองนะครับมีเพลงจาก พี่บอยตรัยด้วยนะครับกับวันเวลาแล้วก็พี่แหนมรณเดชนะฮะให้ฉันดูแลเธอนะครับตอนนี้ไปโยกกันก่อนดีกว่ากับ Scrub เลยกับใกล้นะฮะเพลงนี้ไม่ได้เปิดกันมาสักพักหนึ่งแล้วไม่มันกันหน่อยดีกว่านะครับเหมือนเดิมเลยใครอยากแนะนำเพลงอะไรเพิ่มเติมนะฮะ 4111975 นะครับส่งเข้ามาได้เลยครับ และเพลงที่เพิ่งจบไปนะฮะความฝันปราสาททรายนะฮะจาก The Bottom Blues นั่นเองนะครับหนึ่งศิลปินที่จะไปร่วม The Seed Show Concert เพื่อคนทั้งประเทศครั้งที่ 81 ที่จังหวัดระยองกับเรานั่นเอง นอกจาก The Butter Blues แล้วนะฮะยังมี Bank Cash Better Weather Clear โดมปกรณ์ลำและก็ ETC อีกด้วยนะครับคนระยองนะฮะแล้วก็ชาว Seed จังหวัดใกล้เคียงเตรียมไป Seed กันได้เลยนะฮะในวันเสาร์ที่ 28 กรกฎาคมที่ห้องสุนทรภู่โรงแรมสตาร์2นะครับรับบัตรฟรีก่อนได้เลยนะฮะในวันที่ 26 แล้วก็ 27 กรกฎาคมบ่าย 2 โมงถึง 6 โมงเย็นนะฮะบริเวณล็อบบี้โรงแรมสตาร์2นะครับซึ่งวันที่ 27 ก็คือวันศุกร์นะฮะพวกเราเองก็จะไปแจกบัตรเลยนะฮะจากมือถึงมือเลยนะครับไปเจอกันได้เลยนะฮะ ส่วนสำหรับ The Seed Show Audition ครั้งนี้นะฮะ Seed ได้รับเกียรตินะครับจากพี่ๆวง ETC นะครับมาเป็นกรรมการตัดสินผลงานของน้องๆนะฮะที่มีผลงานสุดซี้ดกันอีกด้วยนะฮะเดี๋ยวมาคอยติดตามดูแล้วกันนะครับว่าใครจะได้เข้ารอบนะฮะแล้วก็ได้โชว์บนเวทีเดียวกับศิลปินระดับประเทศอีกบ้างนะฮะไม่ธรรมดาเลยมีหลายโอ้โห มีแต่ละคนแต่ละวงแต่ละศิลปินไม่ธรรมดาจริงๆการได้ขึ้นโชว์ครั้งนี้ผมต้องบอกว่าได้รับเกียรติจริงๆนะฮะรับรองเลยนะครับว่างานนี้คนระยองนะครับจะได้มันสุดซี้ดไปกับพวกเขาอย่างแน่นอนนะครับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะกับรถจักรยานยนต์ Yamaha TTX หัวฉีดอัจฉริยะ One to Call จาก AIS ชีวิตอิสระในแบบคุณบะหมี่ชงกึ่งสำเร็จรูปควิกแสบแสบเข้าเส้นเครื่องดื่มกระทิงแดง Dell the Power to do more ศักยภาพที่เหนือกว่าของคุณและ Tree Broadband ครับ พอเหลือเกินนะฮะหนึ่ง request ของเรานะฮะจากตุมตาม The Star 7 นะครับคิดถึงคนที่ไม่เคยเจอครับผม เวลาผ่านมาเร็วเหลือเกินนะฮะหลังสปอตนะครับผมยังทิ้งท้ายนะฮะชั่วโมงนี้นะครับด้วย2เพลงนะฮะจากพี่จีน F1 เนี่ยหรือว่าจีนธัญนันท์นั่นเองนะครับกับพูดในใจเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเพลงจาก No More Tears ด้วยกับความพยายาม ขอบคุณเลยนะทุกการติดตามเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทาง 4111975 นะครับหรือว่าจะเป็นทาง 022457183 นะที่โทรมาร่วมสนุกคุยกันหลังไมค์พาเพลิน <laughs> นะฮะอ่ะตอนเย็นนะครับใครที่ว่างหรือยังไงนะฮะสามารถมาเชียร์กันได้นะฮะฟุตซอลนะครับของอสมทนะฮะพูดกัน3รอบแล้วนะฮะตื่นเต้นเหลือเกินนะฮะถือว่าเป็นนัดสำคัญทีเดียวนะครับแพ้ไม่ได้เสมอไม่ได้ชนะเท่านั้น โอ้โหมันยากตรงนี้แหละครับอ่ะยังไงก็สู้ๆแล้วกันนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะจะทำให้เต็มที่แล้วกันนะครับเดี๋ยวขอฝากแล้วกันนะฮะเดี๋ยว DJ เทมส์นะฮะแล้วก็ DJ ตะจะมารับหน้าที่ต่อแล้วกันนะฮะตอนนี้ที่ผมดีเจอ้นต้องลาไปก่อนแล้วนะฮะต้องขอกล่าวว่าฝันดีนะฮะราตรีสวัสดิ์นะครับตัวผมเอง <laughs> แต่ว่าอรุณสวัสดิ์นะฮะคุณผู้ฟังชาว Seed ทุกท่านเลยครับ